สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มีเพื่อนนะคะส่งลิงก์เหมือนว่าเล่นเกม popcat อะไรประมาณนั้นค่ะ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เลยลองคลิกดู เนี่ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เป็นการคลิกเกมแมวนะคะ อ่ะ คลิกให้อ้าปาก นะคะ คลิกไปเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมคะว่าเขาจริงจังกันมากเลย เขามีการแข่งกันว่าแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นบอร์ดเป็นชาร์ตขึ้นมานะคะ ว่าลำดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยประเทศไหนได้นะคะ เนี่ยค่ะ เล่นไปเล่นมา มือจะล็อกเอานะคะ เนี่ยค่ะ กดกดกดอย่างนี้เลย ไม่ได้มีอย่างอื่นให้เล่นเลยนะคะ แค่แข่งกันกด แต่ว่ามีการขึ้นชาร์ต เดี๋ยวลองกดดูนะคะ ตรงนี้ อ่ะ กดดูซิสถานะ กำลังโหลดอยู่นะคะ ในระหว่างโหลดแล้วก็เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆ แลดูจริงจังมาก จริงๆตอนนี้ทำงานอยู่นะคะ รีแลกซ์ ข้าวปลาตั้งแต่เช้าก็ยังไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าใกล้จะมีตรวจโรงงานเร็วๆนี้นะคะ ก็เลยทำเอกสาร ไม่รู้ว่าจะแก้เครียดหรือว่าจะเครียดกว่าเดิมนะคะ กดเข้าไป แข่งกันแค่นี้ค่ะ แล้วก็มีการนับไปรวมกันของแต่ละประเทศ ผลยังไม่ขึ้นเลยนะคะ โหลดอยู่ ผลยังไม่ขึ้น โอเค พอแล้ว มันเป็นเกมชนิดหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะขึ้นชาร์ตนะคะ ล่าสุดไทยอยู่ที่อันดับที่สองนะคะ รองจากไต้หวันค่ะ ท่านใดอยากร่วมสนุกก็ทดลองเล่นได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ